เปลี่ยนไงอ่ะ เปลี่ยนไม่เป็นอ่ะ ฟึบ วันนี้หน้าไม่ไหวเด้อ เดี๋ยวหาอันอื่นก่อน โอเค เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใช่ Hi. Can you say hello to Vietnam? How are you? อากาศต่างกับกรุงเทพไหมต่างมากครับ ที่นี่หนาวครับ เพราะฝนตกครับ อากาศน่าจะลงมาเหลือแบบ10 20มั้งประมาณนั้น หนาวมากเลย คชามีแมวแล้วเหรอคะ ยังไม่มีครับ ไปเที่ยวหรือไปทำงานมาทำงานครับ จะนอนแล้วเหรอใช่ ที่นั่นหนาวไหมหนาว สวัสดีคุณอ่านความคิดเห็นของฉันโปรดกระพริบตา Yeah, I'm gonna blip my eyes. พี่คชาตอนนอนชอบเปิดเพลงไหมหรือนอนแบบเงียบๆแล้วแต่ครั้งครับ แต่ส่วนใหญ่อยู่บ้านก็นอนเงียบๆนะ มันแบบมันสบาย Why are you so cute? I don't know. You have changed your hair since the last time. เอ๊ะ Hi from Brazil พี่ก็จะคุยกันได้นะ ผมว่างๆ Can you sing chocolate? อยากให้เธอเข้ามาใกล้ๆแล้วเธอจะร้องว่า so good. รอกินชีสบันเร็วๆนี้ครับ สงกรานต์มีแผนไปเที่ยวไหนไม่เที่ยวอยากอยู่บ้าน เต้นให้ดูหน่อยบ้าบอ นอนเปิดไฟหรือปิดไฟแล้วแต่ที่ครับ กรุณาแปรงผมของคุณ You mean like I have to brush my hair, right? <sighs> เมื่อกี้รับโทรศัพท์คนงงตาแตกทั้งไลฟ์ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย เวลาไปนอนต่างที่หลับยากไหมไม่ค่อยครับ My phone charger is broken. Can you lend it to me? <laughs> มีแผนตัดผมยังมีแล้วครับ อยากใจหนึ่งก็อยากตัดแล้วนะอีกใจหนึ่งก็ยังแต่แบบคิดแล้วแหละว่าจะตัด Have you watched Jujutsu Kaisen? Not yet. เพิ่งรู้ว่าวันนี้รับโทรศัพท์แล้วไลฟ์ไม่ตัดเสียงมันเข้าไหมครับ พูดสวัสดีดง เวอเวอโต ไม่อยากให้ตัดผมเลยฮะไม่ได้ครับเพราะว่าจะตัดแล้วครับ ผมก็ไม่อยากตัดนะแต่ตัดดีกว่าครับ มิดเหมือนเข้าไปอยู่ในหูมาใครอยู่ข้างหลังไหนอะฮัลโหล ตัดข้างหน้าพออุดมการณ์ราพันเซลไม่แล้วเดี๋ยวผม ใจหนึ่งก็อย่างที่บอกครับอยากตัดสั้น ไหนว่าจะไว้ยาวใช่ปะใช่ปะ มันน่าไว้ยาวใช่ปะ ตัดแล้วก็ไว้ใหม่ไม่ไหวแล้วนะผมจะถ้าตัดรอบนี้ คงจะยากแล้วแหละจะกลับมายาวๆแบบนี้อีกครับมันนาน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ขอบคุณครับ เหมือนกันนะครับ เมื่อไหร่จะยาวนั่นเดี๋ยว อยากให้ทำสีพักหัวก่อนนะ ไว้เลยเอาแบบซามูไร โนบุทดะ เนี่ยอาบน้ำแล้วใช่บ่ใช่แล้ว ชายยิ้มหน่อย ฟิลเตอร์เดี๋ยวหน้าใสจนแอบโกรธอะไรฟิลเตอร์ไม่ไหวเหมือนกันหน้าพังเหมือนกันวันนี้ Can you speak a little bit Chinese? A little bit Chinese? อืม อ่ะ อะไรอ่ะ我不要 <laughs> 大家好你叫什么คอมเมนต์บังแคปไม่ได้ว้ายอด I give you my heart. Good night. 可爱漂亮啤酒 <laughs> พูดภาษาชาวอินโดนีเซียได้ไหม No, I can't. นอนคนเดียวเหงาไหมสบายครับ เดี๋ยวนะเขาก็นอนคนเดียวเปล่าวะ Can you say I love you in <laughs> Korean? อะไรอะ 사랑해 right? เสียงพี่มหัศจรรย์มากหนูฟังแล้วหลับเลยปกติหลับยาก มาก มันเป็นคำชมใช่ไหม ใช่แหละใช่แหละขอบคุณครับ นี่คุณพี่หมูหัวไชเท้า อยากกินต้มหัวไชเท้า จะได้ดูซีรีส์เมื่อไหร่ช่วงพฤษภาน่าจะได้ดูแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ อ๋ออ่านคอมเมนต์ไม่ทัน ไปแล้วครับดูแลสุขภาพด้วยฝันดีครับ ทานกาแฟทุกวันไหมไม่ครับ พรุ่งนี้ไปไหนไหมทำบุญ ฉันจะให้กำลังใจคุณเสมอซางยุ Does it rain in Thailand? Yep.
หลังจากนี้คือปล่อยเพลงยูนิตใช่ครับ ที่พูดได้กี่ภาษา พาเซลเมาส์ เอลฟ์ พูดไม่ได้เลยที่พูดมา When I visit Thailand for the first time, I would like to meet you. Yeah, welcome. I have to study now. Goodbye. Bye bye. ญี่ปุ่นเกาหลีบินได้แล้วนะ เคยกินน้ำมะยงชิดไหมยังไม่เคยครับ อยู่ภาคเหนือเหรอครับคชาพูดเก่งขึ้นเยอะมากๆชอบชอบขอบคุณครับขอบคุณครับ หลับได้แล้วเด็กน้อยสปอนเพลงสปอนหรือสปอยเพลงไหนอะ นัดรับมือใดรอก่อนแม่ครัวยังไม่พร้อมครับ วันเกิดมีงานบ้างคิดว่าน่าจะมีนะ เดินทางอะไรอย่างเงี้ยใช้เดินทางไปไหนโอเค ติงเอนี่เอง สนใจไปฟุกุไหมอยากไปนะ เพิ่งมาเลยค่ะเฮีย คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ทำไมยิ่งพูดปากยิ่งเปิดน้อยลง น้ำฝรั่งที่คชาจากที่ร้านหวานดีอร่อยขอบคุณมากครับ ก็ถ้าชื่นชอบเนาะน้ำฝรั่งหรือว่าชื่นชอบขนมหวานนะครับแบบ หาขนมหวานอร่อยอร่อยกินนี่มันแบบไม่ได้แบบหวานจนเกินไปก็ขอเชิญที่หวานดีนะครับหวานดีสาขาเสนานะครับผม มีซีรีส์อะไรแนะนำช่วงกักตัวผมไม่ได้ดูซีรีส์เลยอะหลังๆผมดู ไอ้เนี่ย อะไรนะดูหนังเรื่อง Do you have a girlfriend yet? ดูหนังเรื่องอะไรนะดูหนังเรื่อง The Ballad of อะไรวะลืมอะสักอย่างใน Netflix อะครับที่เกี่ยวกับคาวบอยผมชอบเรื่องนั้นนะดูเพลินๆสนุกดีสำหรับผม พฤหัสศุกร์หน้าจะได้ดู Guess My Age พี่คชาแล้วฝากติดตามด้วยนะครับ จัดทริปญี่ปุ่นอีกไหมน่าสนใจนะ บางทีคุณอาจจะกลับมาจนถึงอ่ะ หลับเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ปลุกเดี๋ยวก่อน เคใน Netflix อะไรว่าอะไรอะไรอะไร Ballad of Buster Scruggs หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้แต่ผมชอบครับ คิดถึงคุณลุงประชาขอบคุณนะนี่อยู่ข้างนอกครับไม่ได้อยู่บ้านครับ Good night. I'm going to the bed now. Bye bye กระจาง Good night. Good night. พี่คชาดูโมเบียสหรือยังยังไม่ได้ดูครับยังไม่ว่างเลยครับ พี่โชว์กลิ้งหน่อยกลิ้งยังไงวะ นี่ชุดนอนแล้วป่ะใช่เด้ หมอแปลกก็จะเข้าแล้วนะ คอมบังว่า Any plan this weekend? Not. ไหนล่ะ พี่ยังว่าฟังบ่อยมากขอบคุณครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ของผมเองฝากฟังด้วยนะ ทาเคโอะคิคุจิใช่ไหมคะ No my glasses Takeo Kikuchi is broken for now. นี่แว่นใหม่เหรอใช่ครับแว่นเก่าที่ดุงๆแท้ผมเอาไปซ่อมครับ เพลงเดี๋ยวพี่คชาจะได้ฟังเมื่อไหร่ทำของแจก ได้เลยเร็วๆนี้ครับรอซิงเกิลใหม่ขอบคุณนะครับ Can you say hi to Malaysian fans? Hello. แตกทำไม อยากดูคอนอยากเล่นเหมือนกันครับอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยขอให้หนูแข็งแรงนะสุขภาพแข็งแรงเนาะ มีความสุขเยอะๆคชาช็อกโกแลตแดนมูฟอยากเชิญเธอเข้ามา ไม่ได้วะนอน พี่ชากิน พี่ชาชอบกิน ชาเขียวหรือช็อกโกแลตเย็นครับไม่ใช่แนวทั้งคู่เลยครับ โอ้ย I'm fan from Hong Kong นะพี่ Yeah I know. ส่งเพลงพี่ให้เพื่อนฟังทุกคืนเพื่อนชอบเพลงเหมือนที่หนูชอบพี่เลยเอ๊ะ เพลงแบกเท่มากขอบคุณครับ เข้าไปฟังกันถ้ามีเวลาว่างๆเข้าไปฟังกันนะครับ สอบปิดม.ปลายแล้วพี่กระชามีกำลังใจเวลาท้อตลอดเลยสู้ๆนะ สอบม.ปลายแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเข้าม.ปลายก็จะมีภาระมีหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเจอประสบการณ์อะไรอีกเยอะแยะ สู้ๆนะ It's my birthday month. Can happy birthday to Leanne. Yeah. Hope you have a good health. คืนนี้นอนกี่โมงนะอีกสักพักครับไม่นานเท่าไหร่เพราะเริ่มง่วงแล้วเหมือนกัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเชลซีว่ายังไงดีครับพี่ก็ดูไปเป็นทีละนัดแหละครับ รอดูเจ้าของใหม่อยู่เนี่ย อยากดู vlog เธอเยอะๆทำหน่อยทำอยู่รอแป๊บ พี่คชาเห็นหัวใจลอยๆขึ้นทางขวามือไหมเห็นครับ น้องก็จะกาไว ซางกิ้ว เมษาแล้วสายกระใจเธอหรือยัง ผิดจังหวะอีกแล้วดีเลยอีกแล้วไม่ทันเหมือนเคย ได้แต่มองตามหลังเธอกับเขาค่อยๆเดินไป พี่กชาจะไปดูแมนยูลิเวอร์พูลไหมคะไม่ดูครับ ไม่ใช่ทางของผมครับ เป็นแฟน from บางแค กักตัววันแรกพักผ่อนเยอะๆครับ กินยากินอาหารมีประโยชน์ดื่มน้ำ สายเกินก็ไม่ช้าไปได้ไปรักเธอตอนได้รักใครได้แค่หายใจไม่ได้ครอบครองคงได้ทำใจได้แค่แหละจำเนื้อตัวเองไม่ได้ คงทำใจทำได้แค่มองทำคลิปเปิดกูน้ำหอมสกินแคร์หน่อยที่บ้านตอนนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันครับ ได้เราไปนอนหน่อยกินยาแล้วลืมตาอยากดูไปนอนได้แล้วไป นะ ชอบเพลงอย่าให้ใครรู้แบดบอยดีอย่าให้ใครรู้เรื่องราวของเธอกับฉัน ความสุขลับๆที่มี เจาะหูเจ็บไหมล่าสุดนิดหน่อยครับ ไม่อยากให้เธอหายดี ทนเจ็บเป็นเพื่อนฉันที ตอนนี้ไม่พร้อมปล่อยมือเลยยอมให้เธอไปเคยฟังอยากให้ใครรู้เวอร์ชันจีนไหมเคยฟังหนึ่งครั้งครับ ทาโกะวาซาบิหรือปลาหมึกน้ำมันงาพี่คชาไหนดีคะขอเป็นยุเกะเนื้อดีกว่าครับยุเกะยุเกะยุเกะ ลุงแมนพี่คชาขอบคุณครับลุงคชาลูกเราแปดลูกเรา ตามตั้งแต่เป็นลูกเนาะตามตั้งแต่ยังไม่มีลูกเนาะตอนนี้มีลูกแล้วเนาะเจ๋งว่ะ ทุกยุค ลุงคชาลูกเรา8 เดือนแล้วอยากพาไปเจอไม่ได้เจอเลยตั้งแต่2 ปีแล้วมั้งรอให้ทุกอย่างโอเคขึ้นให้ น้องโตกว่านี้หน่อยดีกว่าครับ พี่คชาชอบทำอะไรในเวลาว่างว่างช่วงนี้ นั่นสินอน เราเป็นแฟนบอยโตโนะทามันหรือเปล่าแน่นอนเด ชอบแลสแคลดเหรอเห็นใส่บ่อยใช่ครับบางครั้งครับว่าแต่งตัวแมทช์แบบชุดวันไหนใส่ได้ก็หยิบมาใส่ โกหกตอนนี้ยังทันไหมไหนโกหกอะไรว่ามาสิ ปีนี้ผมว่าปีเจอพี่กระชามันเป็นครั้งแรกวันเกิด เตรียมตั้งแต่เรียนจนจบทำงานแต่งงานมีลูก เจ๋งว่ะ ขอให้เธอมีความสุขมากๆ ยากินิกุกับชาบูยากินิกุ ขอเพลงโทโนะทำร้องไม่ได้ พี่อายุเท่าไหร่คะปีนี้28ครับผม มึงอะกู ใครวะเขาพูดกับกูเปล่า กูอะ หนูเรียนฟิล์มอยู่สักวันเขียนบทให้พี่ชาเล่นให้ได้ตั้งใจเรียนนะ ไม่ได้อยากเป็นแฟนไม่ได้เอ็นดูอีหยังวะ ใช่เหรอ28เออ โกหกว่างานเสร็จแล้ว แล้วก็โกหกตัวเองทุกวัน อายุลดหยอกหยอกครับ32แล้วครับ Hi from Indonesia ลัน อายุ22เท่าน้องมาร์คไม่ได้ ชอบเพลงบ่ายสองกับของมากขอบคุณนะครับรอฟังเพลงใหม่ด้วยนะครับ อยากหางานใหม่สถานการณ์แบบนี้ยากมากเลยเข้าใจในเรื่องความยากของงานครับผมเข้าใจครับ อาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่เราก็เจอในมุมมองหรือเจอในรูปแบบของเราเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ ถ้ายังมีงานทำอยู่ก็ฮึบๆไปก่อนนะ น้องมาร์กงานดีกลัวโดนตกทำไงตามสบายครับ ห่างกับมาร์ค10 ปีเลยนะนั่นรู้ เอ๊ย้ำจัง ตามพี่ชนะในม.3ในปี3แล้วเบิร์บบู เบิร์บบูบู อย่าย้ำ บริษัทเดียวนะไม่มีปกติ กลัวโดนพี่ซีตกดูซีรีส์ พี่ซีแล้วหล่อจัดในบอยเฟรนโดนใครตกได้หมดเลยครับน้องๆคุณภาพครับ ไปตามงานน้องๆได้ หนูชอบพี่กระชาเล่น My Melody สำหรับพี่ลืมไปแล้วครับมันนานมากแล้วครับผม ลงใต้ครับ ซ้อมคอนยังเร็วๆนี้ครับ นี่จำฐานีรักโอ้โหเก่าจ้า ฝันดีนะจ๊ะฝันดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ทุกคนเดี๋ยวผมไปนอนก่อนแล้วดีกว่าเสร็จ4 ทุ่มแล้ว เปิดขายบัตรคอนเมื่อไหร่ฝากติดตามนะครับที่เพจของ DNDTH นะครับ ผมขายวิชานะมาโดนเพื่อนเพื่อนโดนตกเป็นแถวขอบคุณนะครับ ไว้คุยกันใหม่นะครับทุกคน Good night sleep tight don't get a bug bite You're gonna be better tomorrow. Bye bye ครับ Good night โอยาจะมี